สวัสดีท่านผู้ฟัง ตอนนี้คุณอยู่กับเรื่องราวประวัติศาสตร์ของท้าวศรีสุดาจันทร์ สตรีที่ถูกกล่าวขาน ตำนานแห่งกรุงศรีอยุธยา ที่ทางช่องวันได้นำมาสร้างเป็นซีรีส์เรื่องแม่หยัว ตามประวัติศาสตร์แม่หยัวเป็นคำเรียกจากแม่อยู่หัว ซึ่งหมายถึงท้าวศรีสุดาจันทร์ หนึ่งในสตรีที่มีบทบาทในประวัติศาสตร์ กรุงศรีอยุธยา ปรากฏหลักฐานในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา สนมเอกสี่ทิศ เป็นข้อสันนิษฐานของนักประวัติศาสตร์ไทยว่า พระสนมเอกสี่ตำแหน่งของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา น่าจะเป็นสตรีที่สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ทั้งสี่ที่อยู่รายล้อมกรุงศรีอยุธยา กฎหมายของกรุงศรีอยุธยาคือ พระอัยการตำแหน่งนาพลเรือน ซึ่งตราขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1998 ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถกำหนดว่า พระมหากษัตริย์มีพระสนมเอกสี่ตำแหน่งคือ ท้าวอินทรสุเรน ท้าวศรีสุดาจันทร์ ท้าวอินทรเทวี และท้าวศรีจุฬาลักษณ์ ทั้งสี่นี้ถือศักดินาคนละพัน ซึ่งชื่ออินทรสุเรน ศรีสุดาจันทร์ อินทรเทวี และศรีจุฬาลักษณ์นี้เป็นชื่อตำแหน่งมิใช่ชื่อตัว สตรีผู้เป็นพระสนมเอกจะมีชื่อตัวอย่างไรก็ได้ แต่เมื่อได้เป็นพระสนมเอกแล้ว ก็ต้องได้ชื่อตำแหน่งชื่อใดชื่อหนึ่งในสี่ชื่อนี้ ชื่อเหล่านี้นักประวัติศาสตร์เห็นว่าเป็นร่องรอยบ่งบอกถึงการสืบเชื้อสายราชวงศ์ทั้งสี่ที่อยู่รายล้อมกรุงศรีอยุธยาไม่ใช่สามัญชน และเป็นสัญลักษณ์แสดงอำนาจของกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาที่ปกแผ่ออกไปทั้งสี่ทิศ พระสนมเอกทั้งสี่ตำแหน่งต้องเป็นผู้สืบเชื้อสายราชวงศ์ดังต่อไปนี้คือ ท้าวอินทรสุเรนจากราชวงศ์สุพรรณภูมิ ทางทิศตะวันตกของกรุงศรีอยุธยา ท้าวศรีจุฬาลักษณ์จากราชวงศ์พระล่วง ทางทิศเหนือของกรุงศรีอยุธยา ท้าวอินทรเทวีจากราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราชทางทิศใต้ของกรุงศรีอยุธยา และท้าวศรีสุดาจันทร์ จากราชวงศ์ละโวอยุธยาทางทิศตะวันออกของกรุงศรีอยุธยา โดยเห็นว่าสตรีที่จะเข้าดำรงตำแหน่งพระสนมเอกต้องไม่ใช่สามัญชน แต่ต้องสืบเชื้อสายจากเจ้านายที่ปกครองแว่นแคว้นรอบกรุงศรีอยุธยา ซึ่งผนวกรวมกันเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกรุงศรีอยุธยาแล้ว และเจ้าผู้ครองแว่นแคว้นเหล่านั้นต้องถวายเชื้อสายของตนเข้ามาเป็นพระสนมเอก เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาแผ่ไปยังทิศทั้งสี่ และยิ่งพระสนมองค์ใดประสูติพระราชโอรสได้ ก็จะได้รับการยกย่องเป็นแม่หยัวเมือง ซึ่งมีฐานะรองมาจากอัครมเหสี ซึ่งซีรีส์เรื่องแม่หยัวก็จะอยู่ในยุคของพระไชยราชา พระมหากษัตริย์ไทยในรัชกาลที่ 13 แห่งราชอาณาจักรอยุธยา ท่านทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระรามาธิบดีที่2 ซึ่งประสูติแต่พระสนมในปีพุทธศักราช 2077 พระชนมายุราว 35 พรรษา ได้ปราบดาภิเษกโดยการสำเร็จโทษสมเด็จพระรัฐาธิราชแล้วขึ้นครองราชย์ซึ่งมีขุนพิเรนทรเทพ เชื้อพระวงศ์สุโขทัยได้ร่วมในกองทัพของสมเด็จพระไชยราชาธิราชที่ยกจากพิษณุโลกมายึดอำนาจจากสมเด็จพระรัฐาธิราช เมื่อสมเด็จพระไชยราชาธิราชได้ขึ้นครองอยุธยาแล้ว ขุนพิเรนทรเทพก็ได้อยู่รับใช้เบื้องยุคลบาทมาตลอด เป็นเจ้ากรมพระตำรวจใหญ่ขวา มีศักดินาถึง 2,000 ไร่ ทำหน้าที่เป็นราชองครักษ์ให้กับพระไชยราชา พูดสั้นๆคือทหารคู่ใจของพระไชยราชา เป็นมือเป็นเท้าทำทุกอย่างให้กับพระไชยราชา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย พระไชยราชามีพระสนมเอกทั้ง4ทิศ เมียแรกของพระไชยราชาคือท้าวอินทรสุเรน พระสนมเอกทิศตะวันตกจากราชวงศ์สุพรรณภูมิ ท้าวศรีจุฬาลักษณ์ พระสนมเอกทิศเหนือจากราชวงศ์พระร่วง ลูกของออกยาสุโขทัย ท้าวอินทรเทวี พระสนมเอกทางทิศใต้จากราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราช แห่งเมืองนครศรีธรรมราช และท้าวศรีสุดาจันทร์ พระสนมเอกทางทิศตะวันออก ซึ่งมาจากราชวงศ์อู่ทอง โดยการที่กษัตริย์มีสนมเอกถึง4ทิศ ก็เพื่อแสดงพระราชอำนาจเหนือดินแดนสยามทั้งมวล และหากพระชายาองค์ใดมีพระสูติการ พระราชโอรสที่สืบราชสมบัติ พระชายาองค์นั้นก็จะมีฐานะที่สูงกว่าพระชายาอื่นอีก3พระองค์ ซึ่งท้าวศรีสุดาจันทร์ที่สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์อู่ทอง เป็นสนมฝ่ายซ้ายของสมเด็จพระไชยราชา กษัตริย์พระองค์ที่ 13 ของกรุงศรีอยุธยา พระไชยราชามีพระราชโอรสคือพระยอดฟ้าหรือพระแก้วฟ้า บางตำราก็บอกว่าเกิดจากพระไชยราชากับท้าวศรีสุดาจันทร์ แต่บางตำราก็บอกว่าเกิดจากพระไชยราชากับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ แต่ท้าวศรีจุฬาลักษณ์สิ้นใจ ท้าวศรีสุดาจันทร์จึงได้รับมอบหมายให้ดูแลพระยอดฟ้าหรือพระแก้วฟ้า พระราชโอรสองค์โต สมเด็จพระไชยราชาได้เสด็จไปรบที่เชียงใหม่ หลังทำสงครามกับเมืองเชียงใหม่ เมื่อกองทัพหลวงเสด็จกลับมายังกรุงศรีอยุธยา ระหว่างทางสมเด็จพระไชยราชาได้สวรรคต บางตำราบอกว่าท่านประชวร บางตำราก็บอกว่าท่านโดนยาพิษ เนื่องจากระหว่างเวลา6 เดือนที่พระองค์ไม่อยู่ พระราชินีผู้เป็นพระชายาของพระองค์ท้าวศรีสุดาจันทร์ได้ประพฤติผิดประเวณีกับออกขุนชินราช และเมื่อพระไชยราชากำลังจะเสด็จกลับมา พระนางทรงรู้สึกพระองค์ว่าได้ทรงมีครรภ์กับออกขุนชินราชได้4 เดือนแล้ว พระนางทรงกลัวว่าพระไชยราชาจะทรงทราบการกระทำของพระนาง ดังนั้นเพื่อรักษาตนให้รอดพ้นจากอันตรายที่ทรงจะได้รับ ท้าวศรีสุดาจันทร์ทรงแก้ปัญหาโดยการจะวางยาพิษสมเด็จพระไชยราชาพระสวามี ทันใดที่พระนางได้กระทำตามเจตนาร้ายนั้นโดยไม่รอช้า วางยาพิษให้กับพระไชยราชาเสวย ซึ่งฤทธิ์ยาได้ผล ทรงเสด็จสวรรคตภายในเวลา5 วันหลังจากเสวยไป ต่อมาพระยอดฟ้าก็ขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพระบิดา แต่ด้วยยังทรงพระเยาว์ท้าวศรีสุดาจันทร์ขณะนั้นเป็นพระราชชนนีก็มีหน้าที่ว่าราชการภายในราชสำนัก ส่วนกิจการบ้านเมืองทั้งหลายก็ได้พระเทียนราชา พระเจ้าอาของพระยอดฟ้าว่าราชการแทน แต่ผ่านไปไม่นานพระเทียนราชาก็ทรงออกจากตำแหน่งและไปผนวด ความอื้อฉาวของท้าวศรีสุดาจันทร์เกิดขึ้น เมื่อท้าวศรีสุดาจันทร์ลักลอบสมัครสังวาสคบชู้กับพันบุตรศรีเทพ หลังจากนั้นมีการแต่งตั้งให้พันบุตรศรีเทพเลื่อนตำแหน่งกลายมาเป็นขุนชินราช รักษาหอพระข้างใน และต่อมากลายเป็นขุนวรวงศาธิราช จากนั้นท้าวศรีสุดาจันทร์ทรงครรภ์หรือตั้งท้อง จึงหวังให้ขุนวรวงศาธิราช ชูเป็นผู้สำเร็จราชการแทน สมเด็จพระยอดฟ้าวัย 11 พรรษาขึ้นครองราชสมบัติ ขึ้นครองราชย์ได้แค่1 ปี 2 เดือน โดยมีท้าวศรีสุดาจันทร์ได้ขึ้นเป็นแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เป็นผู้สำเร็จราชการ พระนางได้แต่งตั้งขุนชินราชให้เป็นขุนวรวงศาธิราชมาช่วยราชการดำเนินการสะสมกำลังอำนาจ แล้วปลงพระชนสมเด็จพระยอดฟ้า แล้วให้ขุนวรวงศาธิราชได้ขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นกษัตริย์ครองกรุงศรีอยุธยา โดยมีแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เป็นพระมเหสี สร้างความไม่พอใจให้กับขุนนาง โดยขุนพิเรนทรเทพ และขุนอินทรเทพ หลวงศรียศ และหมื่นราชเสน่หา จึงวางแผนกำจัดขุนวรวงศาธิราชกับท้าวศรีสุดาจันทร์ทิ้ง ขุนวรวงศาธิราชครองราชย์ได้เพียง 40 กว่าวันเท่านั้น ก่อนจะถูกลอบปลงพระชนที่คลองสระบัว พร้อมกับแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์และบุตรที่เกิดด้วยกัน โดยนำร่างของท้าวศรีสุดาจันทร์ที่เปลือยเปล่าไปเสียประจานไว้ที่วัดแล้ง ในประวัติศาสตร์เรื่องราวเข้มข้นขนาดนี้ ต้องมารอดูกันว่าทางช่องวันจะนำเสนอเรื่องแม่หยัวในมุมมองแบบไหน รอติดตามรับชมกันนะคะ นักแสดงนำในเรื่องแม่หยัว ใหม่ดาวิกา แสดงเป็นนางพญาแม่อยู่หัวท้าวศรีสุดาจันทร์ ฟิล์มธนภัทรแสดงเป็นวามนคนรักของท้าวศรีสุดาจันทร์ตั้งแต่เด็ก แล้วก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นขุนวรวงศาธิราช ตุ้ยธีรพัฒน์แสดงเป็นสมเด็จพระไชยราชาธิราช เฟิร์นนพจิราแสดงเป็นตันหยงท้าวอินทรเทวีพระสนมเอกทิศใต้ บินสิริธรแสดงเป็นละอองคำท้าวศรีจุฬาลักษณ์พระสนมเอกทิศเหนือ แป้งออนจีลาแสดงเป็น ท้าวอินทรสุเรนพระสนมเอกทิศตะวันตก พอยชลวิทย์แสดงเป็นขุนพิเรนทรเทพหรือสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช คลิปนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช anel เราฝากแชร์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปขอบคุณมากบ๊ายบาย